ทุกสรรพสิ่งล้วนสอดคล้องและกลมกลืน
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
ทีเดียวก็พอ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
จงคุกเข่าต่อหน้าข้า
สำเร็จ
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
อย่า อย่า
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
ทีเดียวก็พอ
ประตูแห่งความลับจงเปิดอย่า
ความมืดอันเปล่งประกาย
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย
อย่า
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
เฮ้ย
ลงโทษประหาร
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
ทีเดียวก็พอ
อย่า
ความมืดอันเปล่งประกาย
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย ลงโทษประหาร
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
เฮ้ย
ทีเดียวก็พอ
จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพอย่า อย่า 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 อย่า
ความมืดอันเปล่งประกาย
เฮ้ย
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
บทเพลงแห่งการรักษา
ทีเดียวก็พอ
ลงโทษประหาร ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ